เมื่อทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ และธรรมชาติรอบๆตัวจึงมีความสำคัญขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะครับ พวกเราเดินทางไปหลายที่ เพื่อไปดูธรรมชาติที่เราจะถ่ายทอดให้เด็กๆ เข้าใจระบบของธรรมชาติ ลุงอ๋อยเคยบอกกับพวกเราไว้ว่า ทุกชีวิตที่เห็นณปัจจุบัน คือชีวิตที่ปรับตัวมาอย่างยาวนานและก็อยู่รอดณปัจจุบันที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวอยู่ในน้ำ หรือว่าปรับตัวในพื้นที่ที่แห้งแล้ง ทุ่งกว้าง น้ำน้อย ลมแรง ทุกพื้นที่มีการปรับตัวมาอย่างยาวนาน และทุกชีวิต และได้เข้าใจหน้าที่ของแต่ละส่วนที่ทำให้เกิดชีวิตและการอยู่รอดในธรรมชาติ โครงสร้างต่างๆของธรรมชาติทำให้เรานึกถึงความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม หรือสิ่งมีชีวิตด้วยกันนั่นเอง และสิ่งไม่มีชีวิตอย่างน้ำก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับสิ่งมีชีวิต บางครั้งผู้เชี่ยวชาญที่มาฝึกฝนพวกเราก็มีความสำคัญมากๆ เพราะเมื่อพวกเรามีความรู้มากๆ เราก็จะออกแบบกิจกรรมต่างๆ ให้กับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมด้านของธรรมชาติ และนี่ก็คืองานส่วนหนึ่งของมูลที่กระต่ายดวงจันทร์ ที่นำความรู้ของธรรมชาติผ่านเด็กๆครับ